กลางป่ามืดเงียบสงัดเสียงกิ่งไม้หักเพียงเล็กน้อยอาจหมายถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่แต่ในความเงียบนั้นกลับมี สุนัขทำงาน ตัวหนึ่งที่กำลังจะค้นพบความจริงอันน่าตกใจ เมื่อมันเห็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ถูกมัด และทำร้ายอย่างทารุณสิ่งที่มันเลือกจะทำต่อไปคือสิ่งที่จะเปลี่ยนชะตาคืนนี้ไปตลอดกาลสุนัขทำงานตัวหนึ่งถูกฝึกให้ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ป่าไม้ในการตรวจตราเส้นทาง และค้นหาผู้คนที่อาจประสบอันตรายมันซื่อสัตย์ และจงรักภักดีต่อหน้าที่ทุกครั้งที่ออกเดินทางกับเจ้าหน้าที่มันจะก้าวตามอย่างมั่นคง จมูกของมันคอยดมกลิ่นทุกความผิดปกติในป่า วันหนึ่งขณะที่พระอาทิตย์กำลังตกดินสุนัขได้ยินเสียงร้องครวญเบาๆแว่วออกมาจากพุ่มไม้มันหันขวับไปทันที หูตั้งขึ้นจมูกสั่นไหวด้วยสัญชาตญาณมันวิ่งเข้าไปอย่างรวดเร็วก่อนจะหยุดนิ่ง เมื่อเห็นภาพตรงหน้าเจ้าหน้าที่ป่าไม้คนหนึ่งถูกมัด และทำร้ายร่างกายอยู่กลางพื้นที่รกร้าง ดวงตาของสุนัขเบิกกว้างหัวใจ เต้นแรงมันไม่เคยเจอเหตุการณ์เช่นนี้ มาก่อนกลิ่นเลือด และเหงื่อคละคลุ้งในอากาศมันหอนเสียงดัง เพื่อส่งสัญญาณเตือนหวังให้เพื่อนร่วมทีมที่อยู่ไม่ไกลนักได้ยิน สุนัขไม่ลังเลที่จะเข้าหาแม้จะเห็นเงาดำเคลื่อนไหวอยู่รอบๆมันขู่คำรามเสียงต่ำลึกดังก้องในความมืด เพื่อปกป้องเจ้าหน้าที่ที่ล้มลงมันยืนคุมเชิงสายตา จับจ้องศัตรูที่อาจจะโจมตีอีกครั้ง สุนัขไม่ลังเลที่จะเข้าหาแม้จะเห็นเงาดำเคลื่อนไหวอยู่รอบๆมันขู่คำรามเสียงต่ำลึกดังก้องในความมืด เพื่อปกป้องเจ้าหน้าที่ที่ล้มลงมันยืนคุมเชิงสายตา จับจ้องศัตรูที่อาจจะโจมตีอีกครั้ง เสียงฝีเท้าของคนร้ายดังใกล้เข้ามาสุนัขกระโจนเข้าใส่ทันที ใช้ฟันคมกัดแขนของผู้ที่พยายามจะทำร้ายมันสะบัดแรงจนคนร้ายนั้น ร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดอีกสองคนที่เหลือ พยายามเข้ามาล้อม แต่สุนัขเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วดวงตาเปล่งประกายด้วยความกล้าหาญ ขณะเดียวกันเสียงเห่าหอนของมันได้ดึงดูดความสนใจเจ้าหน้าที่กลุ่มหนึ่งที่อยู่ห่างออกไปรีบวิ่งเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆแสงไฟฉายทะลุ ความมืดส่องให้เห็นภาพการต่อสู้ที่กำลังเกิดขึ้นสุนัขยังคงไม่ถอยแม้ แต่วินาทีเดียวมันกัดขู่ และพยายามกันไม่ให้ใครเข้าใกล้ร่างที่ถูกมัด คนร้ายเริ่มตระหนกเมื่อเห็นแสงไฟ และเสียงตะโกนจากเจ้าหน้าที่ที่กำลังวิ่งเข้ามาพวกมันถอยหลังทีละก้าว แต่สุนัขยังคงยืนประจันหน้าจนในที่สุดเจ้าหน้าที่ป่าไม้กลุ่มใหม่ ก็เข้ามาถึง และเข้าช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานที่ถูกทำร้าย คนร้ายเริ่มตระหนกเมื่อเห็นแสงไฟ และเสียงตะโกนจากเจ้าหน้าที่ที่กำลังวิ่งเข้ามาพวกมันถอยหลังทีละก้าว แต่สุนัขยังคงยืนประจันหน้าจนในที่สุดเจ้าหน้าที่ป่าไม้กลุ่มใหม่ ก็เข้ามาถึง และเข้าช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานที่ถูกทำร้าย เสียงปืนยิงขึ้นฟ้า เพื่อเตือนทำให้คนร้ายแตกกระเจิงวิ่งหนีหายไปในความมืดทิ้งไว้เพียงเชือกที่ถูกโยนลงบนพื้น และร่องรอยความโกลาหลเจ้าหน้าที่รีบเข้ามาคลายปมเชือกที่พันแน่นตามแขนขาของผู้ถูกจับพร้อมตรวจสอบบาดแผล ที่เต็มไปด้วยรอยฟกช้ำและเลือด สุนัขหอบหายใจแรงแต่ยังคงยืนข้างๆเจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บมันเอาจมูกดุนเบาๆเหมือนจะปลอบโยนดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยความห่วงใยสะท้อนกับแสงไฟฉายรอบตัวทุกคนที่เห็นต่างก็รับรู้ถึงความกล้าหาญ และความภักดีที่มันแสดงออก เจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งลูบหัวสุนัขเบาๆพลางกล่าวคำขอบคุณมันยังคงเฝ้ามองรอบด้านไม่ให้ใครเข้าใกล้เหมือนจะยืนยันว่าหน้าที่ของมันยังไม่เสร็จสิ้น เจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งลูบหัวสุนัขเบาๆพลางกล่าวคำขอบคุณมันยังคงเฝ้ามองรอบด้านไม่ให้ใครเข้าใกล้เหมือนจะยืนยันว่าหน้าที่ของมันยังไม่เสร็จสิ้น เสียงวิทยุสื่อสารดังขึ้นรายงานสถานการณ์ และขอกำลังเสริม เพื่อไล่ตามคนร้ายเจ้าหน้าที่บางส่วนรีบกระจายกำลังออกไปในความมืดขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งช่วยกันพยุงเจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บขึ้นมาอย่างระมัดระวัง สุนัขเดินวนรอบๆเหมือนกำลังตรวจสอบกลิ่นมันหยุดดมที่เชือกเก่า ซึ่งตกอยู่บนพื้นจากนั้น ก็เงยหน้ามองเจ้าหน้าที่เห่าเบาๆสองครั้งเหมือนจะบอกให้รู้ว่ากลิ่นของคนร้ายยังคงชัดเจนและสามารถตามได้ บรรยากาศในป่าเงียบสงัดลงชั่วครู่มีเพียงเสียงหอบหายใจของเจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บ และเสียงก้าวเท้าของทีมที่เริ่มออกตามล่าคนร้ายที่เพิ่งหนีไปสุนัขยังคงยืนเตรียมพร้อมสายตาจับจ้องไปยังความมืดเบื้องหน้าเหมือนกำลังรอคำสั่ง บรรยากาศในป่าเงียบสงัดลงชั่วครู่มีเพียงเสียงหอบหายใจของเจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บ และเสียงก้าวเท้าของทีมที่เริ่มออกตามล่าคนร้ายที่เพิ่งหนีไปสุนัขยังคงยืนเตรียมพร้อมสายตาจับจ้องไปยังความมืดเบื้องหน้าเหมือนกำลังรอคำสั่ง เจ้าหน้าที่คนหนึ่งส่งสัญญาณมือให้สุนัขนำทางทันที มันก้มหน้าลงดมกลิ่นร่องรอยที่เหลือไว้บนพื้นดินแล้ว เริ่มวิ่งนำไปตามเส้นทางรกทึบเสียงเห่าของมันดังเป็นระยะ เพื่อบอกทิศทางให้ทีมติดตามมาอย่างรวดเร็ว ทุกย่างก้าวที่ผ่านไปสุนัขหยุดเป็นช่วงๆเพื่อตรวจสอบกลิ่นก่อนจะเร่งความเร็วขึ้นเมื่อกลิ่นเริ่มชัดเจนมากขึ้นเจ้าหน้าที่ทุกคนจับอาวุธแน่นเดินตามไปด้วยความระมัดระวังหูคอยฟังเสียงรอบด้านเฝ้าระวังไม่ให้ถูกซุ่มโจมตี เสียงกิ่งไม้หักแว่วอยู่ข้างหน้าทำให้สุนัขหยุดกระทันหันหู ตั้งตรงขนลุกฟู มันคำรามต่ำในลำคอส่งสัญญาณว่ามีบางสิ่งอยู่ไม่ไกล เสียงกิ่งไม้หักแว่วอยู่ข้างหน้าทำให้สุนัขหยุดกระทันหันหู ตั้งตรงขนลุกฟู มันคำรามต่ำในลำคอส่งสัญญาณว่ามีบางสิ่งอยู่ไม่ไกล เจ้าหน้าที่ทุกคนหยุดฝีเท้า พร้อมกันไฟฉายถูกยกขึ้นส่องไปยังทิศทางที่เสียงดังขึ้นเงาดำเคลื่อนไหววูบวาบอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ สุนัขเห่าเสียงดังลั่นกระโจนไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูงเจ้าหน้าที่รีบวิ่งตามหลังทันที เสียงฝีเท้าคนร้ายดังขึ้นชัดเจนในความมืดพวกเขาเร่งหนีสุดกำลังแต่สุนัขยังคงวิ่งตามติดไม่ยอมปล่อยกลิ่นเหงื่อ และกลิ่นดินที่ฟุ้งกระจายบอกชัดว่า ร่องรอยยังสดใหม่เจ้าหน้าที่ที่วิ่งตามมาเริ่มกระจายกำลังโอบล้อมพื้นที่เอาไว้ทีละด้าน สุนัขหยุดตรงพุ่มไม้หนาทึบเห่าไม่หยุดจมูกจรดพื้น พร้อมตะกุยหญ้าแห้งเหมือนกำลังบอกว่าคนร้ายซ่อนตัวอยู่ตรงนั้น สุนัขหยุดตรงพุ่มไม้หนาทึบเห่าไม่หยุดจมูกจรดพื้น พร้อมตะกุยหญ้าแห้งเหมือนกำลังบอกว่าคนร้ายซ่อนตัวอยู่ตรงนั้น เจ้าหน้าที่สองคนค่อยๆ ขยับเข้าหาอย่างระมัดระวังปลายกระบอกปืนเล็งไปยังพุ่มไม้เสียงหายใจแรงของใครบางคน ดังลอดออกมาสุนัขคำรามต่ำอีกครั้งก่อนจะพุ่งเข้าใส่พุ่มไม้สั่นสะเทือนทันที พร้อมเสียงร้องด้วยความตกใจของคนร้าย ชายร่างสันทัดถูกดึงออกมาจากพุ่มไม้ โดยสุนัขที่งับแขนไว้แน่นเขาพยายามดิ้นหนี แต่ไม่สำเร็จเจ้าหน้าที่รีบเข้ามาควบคุมสถานการณ์กดตัวเขาลงกับพื้นแล้วใส่กุญแจมืออย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันสุนัขยังคงไม่ปล่อยสายตาไปจากเป้าหมายราวกับกลัวว่าจะหลุดรอดไปได้อีก เสียงวิทยุดังขึ้นรายงานว่า มีความเป็นไปได้ที่ยังมีคนร้ายอีกหลายคน กระจายอยู่ไม่ไกลเจ้าหน้าที่บางส่วนรีบแยกกำลังออกไปต่อทันที สุนัขยังคงยืนเฝ้าอยู่ข้างๆ พร้อมที่จะออกวิ่งตามคำสั่งครั้งใหม่ เสียงวิทยุดังขึ้นรายงานว่า มีความเป็นไปได้ที่ยังมีคนร้ายอีกหลายคน กระจายอยู่ไม่ไกลเจ้าหน้าที่บางส่วนรีบแยกกำลังออกไปต่อทันที สุนัขยังคงยืนเฝ้าอยู่ข้างๆ พร้อมที่จะออกวิ่งตามคำสั่งครั้งใหม่ หนึ่งในเจ้าหน้าที่ก้มลงมองสุนัขแล้ว ส่งสัญญาณให้มันนำทางอีกครั้งมันสูดดมกลิ่น รอบบริเวณไม่กี่วินาที ก่อนจะเริ่มวิ่งนำไปทางทิศตะวันตก ซึ่งมีเส้นทางเล็กๆลัดเข้าสู่ป่าทึบเจ้าหน้าที่ทั้งทีมเร่งก้าวตามทันทีไฟฉายส่อง เป็นเส้นยาววูบวาบท่ามกลางความมืด เสียงฝีเท้าหนักดังสะท้อนกับพื้นดินพร้อมเสียงกิ่งไม้หัก และใบไม้ไหวที่เกิดจากการวิ่งหนีของคนร้ายสุนัขเร่งความเร็วขึ้นเรื่อยๆมันหยุดชั่วครู่ ตรงจุดที่มีรองเท้าเหยียบลงบนดินใหม่ๆ แล้วเห่าเสียงดัง เพื่อยืนยันทิศทางทุกคนรีบกระจายกำลังเข้าประชิด เมื่อเข้าใกล้ลำธารเล็กๆ เงาดำสามเงาปรากฏอยู่เบื้องหน้าคนร้ายกำลังพยายามข้ามน้ำไปอีกฝั่งเสียงตะโกนสั่งหยุดดังขึ้น แต่พวกเขาไม่ฟังสุนัขกระโจนลงไปในน้ำทันที กระแสน้ำเย็นไหลเชี่ยว แต่ไม่อาจหยุดมันได้มันพุ่งเข้าหาคนร้ายที่อยู่ใกล้ที่สุดกัดเข้าที่ขาอย่างแรงจนชายคนนั้นล้มลงกลางน้ำ เจ้าหน้าที่วิ่งตามลงไปในลำธารเสียงน้ำกระเซ็นดังทั่วบริเวณขณะที่อีกสองคนร้ายที่เหลือ พยายามวิ่งหนีต่อไปในความมืดเสียงปืนถูกยิงขึ้นฟ้าอีกครั้ง เพื่อเตือนแต่พวกเขายังไม่หยุดทีม จึงรีบเร่งความเร็วในการไล่ล่า สุนัขยังคงกัดไม่ปล่อยดวงตาของมัน เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเจ้าหน้าที่รีบเข้ามาช่วยจับกุมคนร้าย ที่ล้มลงก่อนจะส่งสัญญาณให้สุนัขปล่อย และเตรียมไล่ตามอีกสองคนที่เหลือทันที สุนัขยังคงกัดไม่ปล่อยดวงตาของมัน เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเจ้าหน้าที่รีบเข้ามาช่วยจับกุมคนร้าย ที่ล้มลงก่อนจะส่งสัญญาณให้สุนัขปล่อย และเตรียมไล่ตามอีกสองคนที่เหลือทันที สุนัขกระโดดขึ้นจากลำธารน้ำหยดไหลหยาดลงตามขนหนามันส่ายตัวแรงๆแล้ว รีบวิ่งนำหน้าทันที จมูกยังคงตามกลิ่นที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเจ้าหน้าที่ที่เหลือ รีบเร่งฝีเท้า ตามมาเสียงหอบหายใจ ผสมกับเสียงรองเท้ากระทบพื้นดินดังสอดประสานกับเสียงเห่าของสุนัข เส้นทางข้างหน้าเต็มไปด้วยโคลนและกิ่งไม้หักระเกะ แต่สุนัขไม่หยุดมันวิ่งนำไปยังพื้นที่ลาดชันก่อนหยุดตรงบริเวณโขดหินสูงเงาสองเงาปรากฏให้เห็นลางๆบนสันเขาคนร้ายพยายามปีนขึ้นไปเพื่อหลบหนี สุนัขคำรามเสียงต่ำเจ้าหน้าที่ใช้ไฟฉายส่องตามเห็นได้ชัดว่าคนร้ายกำลังเหนื่อยล้า แต่ยังคงพยายามปีนต่อไปสุนัขพุ่งตัวขึ้นเขาด้วยความคล่องแคล่วมันเคลื่อนไหวรวดเร็วเหมือนรู้ทุกทางลาดตระเวนของป่า เสียงเจ้าหน้าที่ตะโกนให้หยุดดังสะท้อนก้องไปทั่วป่าขณะที่สุนัขใกล้เข้าถึงมากขึ้นเรื่อยๆหนึ่งในคนร้ายหันกลับมาเห็นสุนัขแล้ว แสดงสีหน้าตื่นตระหนกเขาพยายามหยิบกิ่งไม้ขึ้นมาฟาดใส่ แต่มันเบี่ยงตัวหลบแล้วพุ่งเข้ากัดแขนทันทีแรงกัดทำให้กิ่งไม้หลุดจากมือเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังขึ้น เจ้าหน้าที่รีบวิ่งขึ้นมาถึงใช้จังหวะนั้นเข้าควบคุมสถานการณ์ และจับกุมได้อีกหนึ่งคนคนร้ายที่เหลือ เพียงคนเดียวมองเห็นเหตุการณ์ตรงหน้าแล้ว รีบวิ่งหนีต่อไปบนเส้นทางแคบๆที่มุ่งลึกเข้าไปในป่ามืด สุนัขหอบแรงแต่ยังไม่ยอมหยุดมันหันไปมองเจ้าหน้าที่ราวกับกำลังขออนุญาตวิ่งต่อ เพื่อจัดการเป้าหมายสุดท้าย สุนัขหอบแรงแต่ยังไม่ยอมหยุดมันหันไปมองเจ้าหน้าที่ราวกับกำลังขออนุญาตวิ่งต่อ เพื่อจัดการเป้าหมายสุดท้าย เจ้าหน้าที่ส่งสัญญาณมือทันที สุนัขกระโจนออกไปอย่างรวดเร็วเสียงเท้าวิ่งกระทบพื้นดินดังสม่ำเสมอฝ่าความมืดเข้าไปในป่าลึกขณะที่เจ้าหน้าที่หลายคนเร่งวิ่งตามหลังมาติดๆ เส้นทางข้างหน้าเริ่มแคบลงเต็มไปด้วยรากไม้ และหินแหลมแต่สุนัขยังคงเคลื่อนไหวอย่างมั่นคง จมูกของมันดมกลิ่นอย่างต่อเนื่องกลิ่นเหงื่อ และดินชื้นบอกชัดว่าคนร้ายเพิ่งผ่านไปไม่กี่วินาที เสียงกิ่งไม้หักดังแว่วอยู่ไกลๆ ทำให้ทุกคนรู้ว่าพวกเขาใกล้จะตามทัน เมื่อวิ่งถึงเนินสูงสุนัขหยุดกระทันหันหูตั้งขึ้นมันคำรามต่ำในลำคอ และจ้องไปยังพุ่มไม้หนาทึบด้านหน้าไฟฉายส่องเข้าไปเห็นร่างเงาของชายคนหนึ่งกำลังพยายามซ่อนตัวอยู่ข้างหลังต้นไม้ใหญ่ สุนัขเห่าเสียงดังลั่นแล้ว พุ่งเข้าใส่ทันทีเสียงโกล่าละดังขึ้นเมื่อคนร้ายพยายามหนีออกจากที่ซ่อน แต่ถูกสุนัขกระโดดขวางตรงหน้าเจ้าหน้าที่รีบกรูกันเข้ามาล้อมรอบเสียงตะโกนสั่งหยุดก้องไปทั่วป่า สุนัขเห่าเสียงดังลั่นแล้ว พุ่งเข้าใส่ทันทีเสียงโกล่าละดังขึ้นเมื่อคนร้ายพยายามหนีออกจากที่ซ่อน แต่ถูกสุนัขกระโดดขวางตรงหน้าเจ้าหน้าที่รีบกรูกันเข้ามาล้อมรอบเสียงตะโกนสั่งหยุดก้องไปทั่วป่า คนร้ายพยายามดิ้นรนหยิบก้อนหินขึ้นมาขว้างใส่ แต่สุนัขเบี่ยงตัวหลบอย่างคล่องแคล่วจากนั้นกระโจนงับขาที่กำลังจะวิ่งหนี จนชายคนนั้นล้มลงไปกับพื้นเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังสะท้อนก้องในความเงียบของป่า เจ้าหน้าที่สองคนรีบพุ่งเข้าควบคุมสถานการณ์กดแขนทั้งสองข้างของเขาลงกับพื้นก่อนจะใส่กุญแจมืออย่างรวดเร็วอีกคนใช้ไฟฉายส่อง ตรวจรอบๆเพื่อเช็คว่ามีใครซ่อนอยู่เพิ่มเติม หรือไม่ขณะที่สุนัขยังคงยืนหอบอยู่ใกล้ๆ แต่ดวงตาไม่คลายความระแวดระวังเลยแม้แต่วินาทีเดียว เสียงวิทยุรายงานกลับไปยังศูนย์ว่าคนร้ายทั้งหมดถูกจับกุมเรียบร้อยแล้ว พร้อมรายละเอียดตำแหน่งที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่คนหนึ่งย่อตัวลงลูบหัวสุนัขเบาๆพลางพูดเสียงทุ้มต่ำด้วยความภาคภูมิใจมันหอบหายใจแรง แต่ยังคงยืนเฝ้าอย่างซื่อสัตย์ไม่ยอมละสายตาจากรอบด้าน เจ้าหน้าที่สองคนรีบพาคนร้ายที่ถูกจับกุมมัดมือไพล่หลังอย่างแน่นหนาขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งช่วยกันดูแลเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่บาดเจ็บ ซึ่งถูกช่วยเหลือออกมาก่อนหน้านี้ แสงไฟฉายยังคงส่องสว่างเป็นลำยาวกลางความมืดของป่าเสียงหอบหายใจเสียงฝีเท้า และเสียงลมพัดเสียดสีกิ่งไม้ เป็นจังหวะกลายเป็นเสียงสะท้อนที่บอกว่าภารกิจอันตรายครั้งนี้ใกล้สิ้นสุดลง สุนัขทำงานตัวนั้นนั่งลงข้างๆเจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บมันใช้จมูกดุนแขนเบาๆราวกับจะบอกให้เจ้าของใจเย็นลงแม้มันเองจะเหนื่อยหอบขนเปียกชื้นจากเหงื่อ และน้ำแต่ดวงตากลมคู่นั้นยังคงเต็มไปด้วยประกายมุ่งมั่นและความห่วงใย ถ้าไม่มีมัน เราคงไม่รอดแน่เสียงเจ้าหน้าที่ผู้บาดเจ็บเอ่ยขึ้นอย่างแผ่วเบาดวงตาแดงก่ำเพราะทั้งความเจ็บปวดและความซาบซึ้ง หัวหน้าหน่วยที่ยืนอยู่ใกล้ๆพยักหน้าช้าๆก่อนจะยื่นมือลูบหัวสุนัขด้วยความภาคภูมิใจ วันนี้มันทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมจริงๆ สุนัขเงยหน้าขึ้นหูตั้งตรงมันเห่าเบาๆเหมือนรับรู้ถึงคำชื่นชม แต่สายตายังคงจับจ้องไปที่ความมืดรอบด้านราวกับยังคงเตือนว่าอันตรายอาจปรากฏขึ้นได้ทุกเมื่อ ทันใดนั้นเสียงเฮลิคอปเตอร์ก็ดังขึ้นจากฟากฟ้าแสงไฟจากเครื่องบินส่องลงมาเหนือยอดไม้ทีมกู้ภัย และแพทย์สนามถูกส่งตัวลงมาอย่างรวดเร็ว พวกเขารีบเข้ามาตรวจดูบาดแผลของเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บ และเตรียมพาเขาออกจากพื้นที่อันตราย สุนัขเดินวนอยู่รอบๆเจ้าหน้าที่บาดเจ็บไม่ห่างทุกครั้งที่มีใครเข้าใกล้มันจะหันไปมองราวกับจะประเมินว่าอีกฝ่ายปลอดภัย หรือไม่กว่ามันจะยอมถอยห่างก็เมื่อเจ้าหน้าที่ที่มันไว้ใจส่งสัญญาณให้ ท่ามกลางความโกลาหลเจ้าหน้าที่อีกกลุ่มหนึ่งกำลังสอบสวนคนร้ายที่ถูกจับได้พวกเขานั่งก้มหน้าไม่กล้าสบตาเสียงสุนัขเห่าใส่ เป็นระยะเหมือนเตือนให้รู้ว่าการกระทำที่โหดร้ายต่อเจ้าหน้าที่ป่าไม้นั้นไม่สามารถยกโทษได้ เมื่อทุกอย่างเริ่มสงบลงเจ้าหน้าที่ทั้งหมดก็เตรียมถอนกำลังออกจากพื้นที่ป่าเสียงคำสั่งสั้นๆดังขึ้นเป็นระยะทุกคนเคลื่อนไหวอย่างเป็นระบบในความเหน็ดเหนื่อยนั้นแฝงไปด้วยความโล่งใจเพราะทุกชีวิตยังคงปลอดภัย สุนัขกระโดดขึ้นไปบนรถบรรทุกที่เตรียมไว้สำหรับเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บมันนั่งเฝ้าอยู่ข้างๆร่างของเจ้าหน้าที่ที่มันช่วยไว้ดวงตายังมองออกไปนอกป่าเสียงลมเย็นพัดผ่านราวกับบอกลาภารกิจในคืนนี้นายคือฮีโร่ของพวกเราเสียงหนึ่งเอ่ยขึ้นท่ามกลางความเงียบทุกคนหันมองสุนัขด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเคารพ และซาบซึ้งมันไม่ได้พูดอะไรได้แต่การกระทำของมันนั้นชัดเจนยิ่งกว่าคำพูดใดๆรถบรรทุกค่อยๆเคลื่อนออกจากป่าทิ้งไว้เพียงร่องรอยการต่อสู้ และเชือกที่ขาดรุ่ยบนพื้นดินแสงไฟค่อยๆหายไปในความมืดทว่าความกล้าหาญ และความภักดีของสุนัขตัวนั้นยังคงส่องสว่างอยู่ในใจของทุกคนที่ได้เห็น และจากวันนั้นเป็นต้นมามันไม่ได้เป็นเพียงสุนัขทำงานอีกต่อไปแต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญที่ไม่มีเงื่อนไขความจงรักภักดีที่ไม่หวังผลตอบแทน และเป็นเพื่อนแท้ที่ยืนหยัดเคียงข้างเจ้าหน้าที่ป่าไม้เสมอ